สวัสดีครับ สวัสดีพี่ครับ
สวัสดีครับ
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 หล่อนะ คนหนูปุ๊บตอนไหน
นะครับ
คนอะไรเนาะ เอออ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะทักทายแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้ครับ เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับองลีครับผม
สวัสดีครับ ผมกันครับ
ครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
อ่าตื่นเต้นไหมคะมันใกล้เริ่มละวันนี้
ชั่วโมงเดียวเอง
เริ่มหนาวแล้วครับ
เริ่ม เริ่มรู้สึกนะเริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกแบบเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย
กับชื่อคอนเสิร์ตค่ะ
ครับผม PROXIE The Third Concert PROXIMA-B ครับผม
ค่ะอันที่สามแล้วดูโปสเตอร์หลายคนแบบว่า โอ้โห
ธีมแบบ
เตรียมรอดูแล้วมันจะยังไงบ้าง โลดโผนโจนทะยานไหมคะเท่าที่เราได้
วันนี้เป็นดาว Proxima B ครับผม
ๆใช่เราเราเรียกได้ว่าเราอยู่บนดวงดาวใหม่ดีกว่า
ใช่ ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าพวกเรา PROXIE ทั้งหกคนเนี่ย ไม่ใช่พวกเรา PROXIE ด้วยเป็นคือตัวตนอื่น ๆ ในโลกของ
จริงๆแล้วพวกเขายังไม่มานะครับ พวกเขากำลังแบบขึ้นยานมาอยู่
เขาอยู่ไหน
ยังยานยังไม่ถึงครับใช่
เป็นเป็นไวเลนของเรา
ใช่ครับเขาน่าไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไหนครับ
ก็คือจัดเต็มแน่นอนเสื้อผ้า
แน่นอนครับผม
โหนสลิงตีลังกา
แน่นอน
ต้องรอดูครับรอดู
ค่ะอ่ะความพิเศษความพิเศษอ่ะ
แต่ละดาวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
คือต้องบอกว่าแต่ละคนจะมีพลังเป็นของตัวเอง
ใช่
เรียกว่า
ใช่ครับผม
ในในในดาว Proxima B ตรงนี้เนี่ย PROXIE แต่ละคนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าหัวหน้าเผ่าพันธุ์ในแต่ละตำแหน่งแต่ละแบบมีเรียกว่าอะไรมีพลังเป็นของตัวเองอย่างของก้อนเนี่ยเป็น sorcerer ครับเป็นจอมเวทอะไรเงี้ย
จอมขมังเวท
จอมขมังเวทเหรอ
ต้อง Strange ไปเลย
ใช่ Doctor Strange อ่ะวิกเตอร์เป็น
ของผมเป็นตัวเอ่อ Dark Entity ครับ เหมือนแบบจิ้งจกอ่ะ
Venom อ่ะวิ Venom
แมงป่องแมงป่อง
น่ารักเชียว
ไม่ใช่หรอจิ้งจกมาจากไหน
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่อยู่ที่คนตีความครับ แต่ว่าก็เป็นแบบ feel แบบนี่แหละ เป็นแบบเหมือนแบบปีศาจที่แบบ
อ่า
insect อะไรเงี้ยเลื้อยคลานใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับของคิมเป็นนี่ครับผมเอ่อ metal phantom phantom metal เป็นเกี่ยวกับเหล็กๆครับผมแบบเหล็กไหลมหาธาตุอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ความแข็งแรงเหรอ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งพี่กันก็คือ
ของผมเป็น Knight of Shadow ครับผม เป็นอัศวินแห่งเงาครับ ใช่มีดาบอะไรเงี้ยครับ เป็นแบบ
มีชุดเกราะ
นิดนึงชุดเกราะอะไร
ถือดาบ
เป็นนักรบเป็นนักรบครับ
ค่ะ ซึ่งอองลี
ครับ ของนี่เป็น Adventurer ครับผม เป็นแบบนักผจญภัยครับ ไม่จินนะครับผม
ตำรวจคะไม่ต้องรีบลง
ผมติดครับ
ตำรวจก็รีบลงเกิน
เป็นนักผจญภัยครับ ก็จะแบบว่าท่องแบบในในดาวของ Proxima b
อ๋อซึ่งน่าจะผจญภัยมาแบบผ่านมาหลายที่นะเสื้อผ้าหลุดลุ่ยใช่
ผ่านมา หลุดลุ่ยแล้วก็เนี่ยหน้าผมมีแผลด้วย
เสื้อผ้าหลุดลุ่ยเลย
ไม่มีใครเคยคิดว่าอองเลียจะเป็นมนุษย์จากโลกก็ได้ แล้วก็แบบ
อ๋อเป็นนักเดินทาง
เราผจญภัยมา
เราที่ Proxima
แล้วว่ามาเจอตัวประหลาดอีกห้าคนใช่ป่ะ
โอ้โห
ประหลาดเลยเหรอ
ประหลาดเลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นครับเอเลี่ยนเอเลี่ยน
คุณเป็นอ่า flawless alchemist
ว้าว
ว้าวนักเล่น
สักอย่างครับที่ได้เป็นแบบนางพญาป่าครับ
พญาป่าพงไพร
พญาพงไพร
ไทยด้วย
เป็นแบบผู้ควบคุมพืชพืช
ผักสวนครัว
พืชผักสวนครัว
หิวอาหารเลย
ดอกไม้อะไรเงี้ยครับใช่เถาวงเถาวันอะไรเงี้ย
ชุดเรามันเลยน้อยกว่าคนอื่นเหรอคะ
ชุดเรามันเลยมีดอกไม้เยอะมากเลยใช่ครับมีดอกไม้เต็มหมดเลยใช่ครับ
โชว์สำหรับโชว์วันนี้มันว้าวขึ้นกว่าทุกๆโชว์
ครั้งที่สามละ
เออพอมาครั้งที่สามมัน perform ไหมกับการที่โชว์ใหม่ๆอ่ะพี่การส่ง
เอ่อผมว่ารอบนี้หนักครับรอบนี้หนักหมายถึงว่าตัว
ตัวน้ำตัวน้ำเหนื่อย
ซ้อมหนัก
รอบนี้ performance performance ครับ performance ค่อนข้างจ๋าครับ
จาน
จัดจ้านจัดจ้านมากถ้าเทียบกับสองคนที่ผ่านมารู้สึกว่ารอบนี้แบบโอ้โหไม่พักเลยอะประมาณเนี้ยครับแบบทำงานแบบว่าสู้บน stage ไม่พักเลยครับ
เราก็ฟิตร่างกายมาอย่างดี
ก็กลางๆครับ ไม่ไม่ดีมากแล้วก็ไม่แย่มากครับอยู่ตรงกลางพอดีฮะ
แต่แต่คุ้มค่าบัตรแน่นอนเพราะแฟนๆเขารอคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมที่เป็นครั้งที่ สาม แล้วครับ ขอบคุณแฟนๆ USER ทุกคนที่ยังรักแล้วก็ยังสนับสนุนพวกเราเหมือนเดิมครับ แล้วก็ขอบคุณแบบว่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ ที่แบบว่าน่ารักมาสัมภาษณ์พวกเราเสมอ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักของพวกเราในงานนี้ด้วยครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบพี่ๆเป๊ปซี่พี่ๆกาทูโกลเอ่อพี่ๆยำยำหรือว่าพี่ๆ แอล เอช Bank ต่างๆ ก็ดีใจที่แบบว่าร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขกันมากๆ แล้วก็เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะได้เจอพวกเราแบบอย่างใกล้ๆอย่างแน่นอนครับ
เปลี่ยนกันกี่ลุคอ่ะพี่อยากรู้
โอ้โหเยอะมาก
หรอสมคุณก็คือ
ร้อยกว่า
โอ้ร้อยกว่าอาจจะยังนะเพราะเราเล่นไม่ถึงร้อยเพลงนะ <laughs> อาจจะยังก่อนอาจจะยังครับหลายหลายหลายลุคมากครับ
ก็เซอร์ไพรส์อะเนาะ
เซอร์ไพรส์มากครับ คือต้องบอกว่ารอบนี้ชุดเยอะมากมาก
เยอะ
เยอะเยอะมากครับ
ใช่ครับผม
อ่ะถ้าถ้าถ้าพี่ให้แต่ละคนลองบอกเซอร์ไพรส์ของตัวเองที่เป็นแบบความว้าวที่เป็นคำจำกัดก็ได้
แบบว่ากระตุ้นให้แบบว่าแฟนๆเนี่ยแหละหนึ่งชั่วโมงได้ดูกันแล้ว
อ่าเริ่มที่โชกุนเลยครับ
เอาล่ะ
ของคุณเอ่อตำรวจครับ
เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจจะมาจับคุณบนเวทีครับ
โดนรวบเหรอปื๊ดเหรอปื๊ดปื๊ดเหรอ
โดนรวบ
ปื๊ดเหรอ
ข้อหาซิ่งเกินครับ บิด บิดเกินร้อยครับ
เอาล่ะ
บิดเกินร้อยโดนตำรวจจับ
ตรงนี้เผาครับเผา
เผา
เผา
burn
burn
เผา
ก็คือจับทางนั้นแล้วจับทางนี้ไปเผาต่อเลย
เผาเผาเวที
อ่าร้อนแรงไฟลุก
เวทีมีไฟหรือเปล่าโอ้
คนแถวหน้าต้องระวังไงมันจะร้อน
การหลัก
เพลงใหม่ครับ
ไม่
เออ
ใหม่
ใหม่แบบใหม่ครับ ใหม่เลยครับ
ไม่เคยเห็น
ไม่
ไม่ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยมีมาก่อนครับ
อ๋อ
อ่าเอาแล้ว
ของคิมเลยเอ่อ
เก่าครับ
เพลงเก่า
เก่าเก่านี่หมายถึงอะไรเก่านี่หมายถึงอะไร
ไม่รู้คิดไม่ทันครับ
อ่าโอเคของคิมอ่าให้เป็นเซิร์งเซิร์ง
อ่า
เซิร์งเซิร์ง
เตรียมหน้าห้านแล้วค่ะเต็มหน้าห้าน
ของวิ่งแล้ว
เสีย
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 เจอกัน
เสียแล้วก็เสีย
อ๋อ
เสีย
เสียอ๋อเขาเล่นคำเล่นค
เสีย
พูดไปพูด
เสีย
เสียเสียคุณเสีย
ำสับ Gen Z สับ Gen Z เสีย เสีย
สับนี่หนูรู้ว่ามาจากไหนอะลูก
เพลงบอยคาเฟ่ครับ
เพย์บอยคาเฟ่
เสียแน่นอนป้า
เสียมากครับผมเนี่ย
เสียโอเคพี่กัน
คุณหมอ
อ่า
หมดครับ
หมดหมด
หมดแล้วครับก็
มีมีเยอะ
มีก่อนลองไล่ดีๆไล่ดีๆมีเยอะ
เยอะ มันเยอะมากจริงๆอ่ะ
มีเหรอ
คอนเสิร์ตคือสิบชั่วโมง
ยั่ว
ว้าวไปกับเสียเลย
ยั่วกับเสีย
ยั่วเสีย
แล้วก็บิดเกินกำหนด
สเต็ปคู่
แล้วก็เผาไปเลย
เออ
ตำรวจจับทุกคนแล้ว
จับจับจับ
ถ้ายั่วเกินก็โดนจับ
อาจจะโดนรัดโดนรัด
โดนรัดโดนรัด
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 แล้วจะมีใครมาเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบแจม
ไม่ไม่
ไม่มีครับเรามีไม่มี
เราห้า
ใช่
คนนี้แหละ
ใช่
จริงๆก็จะมีอะไรนะ มีคิมกัน
อ่า
มี วี โอ ซี ครับ
อ๋อใช่ใช่ของวงนี้เขาดังนะ
แล้วก็มี
ติดต่อยังไงนะคะ
รู้แต่
วี โอ ซี อ่ะ
วี โอ ซี ยังไง
ติดต่อกันมายังไงนะ
ติดต่อยากเหมือนกัน
ต่อยาก
เป็น international
International เหรอกลับมา
เป็นพระเอกด้วยเนาะ
ยากมากติดต่อยากมากใช่
อุ้ยแต่ก็ไม่แน่นะรอบนี้อาจจะมีน้องพันธุ์นี่น้องพันธุ์มาด้วยนี่น้องพันธุ์
อ๋อใน เอ็ม วี อ๋อ
เอาสวัสดีน้องพันสวัสดีค่ะ
ส่งตลอดเลยให้เล่นตลอดเลย เราก็พร้อมเล่นตลอดอะครับ
เออ
แต่ว่าแบบแฟนๆก็คือใจชื้นได้ดูกันแบบเต็มอิ่มค่ะอ่ะฝากเลยเนาะไม่นะ
เดี๋ยวเราจะเจอกัน
ตอนนี้ว่าไง
ฮะ
เมื่อกี้ไม่พูดเลย
เอาเลยพูดเลย
ในการตอบ
ขอบคุณสำหรับวันนี้ครับผมที่มาคอนเสิร์ตครั้งที่สามของ PROXIMA-B นะครับผมในวันที่ ยี่สิบมกราคมนะครับผมก็
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่งพูดไม่มีใครแย่งพูด
ครับก็ประตูก็ได้เปิดแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมติดตามรอโชว์ของพวกเราให้ดีๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกหวังว่าทุกวันนี้ทุกคนอาจจะมีความสุขกับโชว์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็เอ่อพวกเราขอบคุณมากจริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่
อันนี้เหมือนพูดรายการสดนะครับเหมือนเวลาจะหมด
ไม่กะไอ้ที่เขาใส่ซับอะไรอย่างเงี้ยอ่านออกเลย
อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาร่วมดูโชว์คอนเสิร์ตครั้งที่สามของเรา PROXIMA-B ในวันนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับผมพวกเราก็เต็มที่แล้วก็ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงมากจริงๆนะครับผมในในช่วงที่ผ่านมาก็วันนี้เราก็จะเต็มที่กันแน่นอนครับผมแล้วก็รอสนุกกันได้เลยครับ
อยากเสริมไหมคะ
วิกเตอร์ไหมวิกเตอร์
ครับก็เอิ่มคอนเสิร์ตนี้ก็เราก็เตรียมตัวมาดีครับผมครับแล้วก็แบบเอิ่มเหมือนแบบคิดหลายหลายๆอย่างมากๆเหมือนแบบ factor หลาย ๆ อย่างว่าเออเราต้องไปในจุดไหนต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ song list
คิดกันหัว
เพลงที่เลือกมาอะไรเงี้ยใช่ครับก็แบบเราจะคิดหนักก่อนแล้วก็ค่อยทำแล้วก็ซ้อมใน
แทบแตก
process ในการซ้อมเราก็ซ้อมแบบทุกวันทั้งวันเลยครับใช่ก็เราก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็อยากจะแบบ have fun กับทุก
อื อ่ะ
เจอแฟน
อ่ะ
ฝาก inter fan สุดท้ายตบท้ายซะหน่อยหนึ่งก็ได้ลูก
inter fan หน่อยยังไงถึง inter fan
Um, okay ครับ um, see you guys in PROXIMA-B. I think it's a good opportunity for for everyone, for our users and for our new fans as well to to come and see us at um, the very you know well-respected venue like Impact Arena. It's it's a it's a good day for us. So see you guys.
Hope you guys enjoy.
ขอบคุณค่ะ
See you there. ขอบคุณครับ
insert ค่ะอ่ะขอบคุณนะคะ
ครับอ่ะ insert บ๊ายบายไลฟ์หน่อยลูกบ๊ายบายไลฟ์หน่อย
ขอบคุณครับ
ไปไลน์หน่อย
ฮะ โอเคขอบคุณครับ
เพราะว่าคอนเสิร์ตจะสิบชั่วโมง
โอ้ย